มาพูดคุยกันดีกว่านะครับเกี่ยวกับประเด็นที่ว่าลูฟี่นั้นจะไปช่วยเหลือซาโบเลยหรือไม่นะครับหลังจากจบภาควาโนะแห่งนี้ สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายก็หลังจากคลิปก่อนหน้านี้นะครับสองวันที่แล้วที่ผมทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องข่าวลือการตายของซาโบ้ไปก็เรียกได้ว่านะครับคลิปนั้นกระแสตอบรับก็ดีเลยนะเพราะว่านะครับมันจะมีการคอมเมนต์กันในช่องแบบเยอะแยะเลยนะครับเป็นการ discuss กันเป็นการนะครับถกเถียงกันว่าเรื่องนั้นดีเรื่องนั้นไม่ดีหรือจะเป็นยังไงกันแน่ซึ่งก็ถือได้ว่านะครับมันเป็นสังคมที่ดีในการพูดคุยกันเลยซึ่งมันก็เหลืออีกสิ่งหนึ่งนะครับซึ่งเป็นประเด็นที่มันน่าคุยกันเลยนะครับเกี่ยวกับประเด็นที่ว่าหากซาโบ้นั้นไม่ได้ตายจริงๆหากเขาเพียงแค่ว่าถูกทางด้านรัฐบาลโลกจับตัวไปทางด้านลูฟี่นั้นเขาจะไปช่วยเหลือทางด้านซาโบ้เลยหรือไม่ซึ่งประเด็นนี้นะครับมันก็ค่อนข้างน่าสนใจเลยนะครับซึ่งจริงๆแล้วอยากจะทำมาสักพักหนึ่งแล้วแต่เพียงแค่ว่านะครับก็รออนิเมะนะครับฉายในส่วนนี้ก่อนนะครับเพราะว่าตอนเหตุการณ์ซาโบ้ตอนนู้นเนี่ยช่องเรานะครับยังไม่ได้ทำเกี่ยวกับวันพีชไงสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาพูดนะครับเกี่ยวกับว่าลูฟี่นั้นจะรู้ได้ไงซาโบ้เนี่ยตายหรือไม่ตายแล้วก็ลูฟี่นั้นนะครับจะไปในตอนไหนซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันมีเหตุการณ์ที่ค่อนข้างเชื่อมโยงกันเลยนะครับแล้วก็มีโอกาสที่สูงมากๆเลยหลังจากจบภาควาโนะแห่งนี้นะครับลูฟี่นั้นอาจจะมุ่งหน้าไปนะครับเพื่อทำการช่วยเหลือซาโบ้เลยก็ได้ก่อนอื่นเลยนะครับผมต้องขอย้ำอีกหนึ่งทีแหละครับว่าซาโบ้นั้นนะครับยังไม่ได้มีข่าวออกมานะครับว่าเขาตายนะครับต้องบอกไว้ก่อนว่าตอนนี้เนี่ยหลายคนตีโพยตีพายไปว่าซาโบ้ได้ตายไปแล้วคือจริงๆแล้วเนี่ยหวยนะครับมันออกได้หลายด้านมากๆเลยนะครับว่าซาโบ้อาจจะไม่ได้ตายนะครับซึ่งก็ย้อนกลับไปรับชมนะครับคลิปก่อนหน้านี้ผมได้เลยนะครับว่าทำไมกันนะครับถึงมีเหตุผลหลายข้อเลยว่าซาโบอาจจะไม่ได้ตายโอเคเพราะว่าคลิปนี้นะครับเราจะพูดถึงประเด็นเกี่ยวกับว่าลูฟี่นั้นจะมาช่วยเหลือซาโบเลยหรือไม่นะครับหลังเหตุการณ์ภาควาโนะเพราะปัจจุบันนี้นะครับทางด้านลูฟี่ของเรานั้นนะครับก็กำลังต่อกรกับทางด้านไคโดกับบิ๊กมัมอยู่จึงทำให้นะครับข่าวสารข้างนอกนะครับจากประเทศวาโนะในตอนนี้มันไม่สามารถนะครับทะลุทะลวงเข้ามานะครับหาลูฟี่ได้ลูฟี่นั้นนะครับไม่มีทางรู้เลยแหละครับว่าเหตุการณ์แย่ๆของซาโบนั้นคืออะไรแต่มันมีจุดหนึ่งนะครับเป็นจุดที่น่าสงสัยเลยแหละครับเนื่องจากว่างานประชุมริเวอรี่นั้นเป็นเหตุการณ์นะครับที่ดำเนินไปพร้อมกันนะครับกับทางด้านประเทศวาโนะที่ลูฟี่กำลังอยู่ในตอนนี้ซึ่งหากว่าซาโบนั้นตายจริงๆนะครับทางด้านลูฟี่ของเราเนี่ยที่มี Bible Card อยู่เนี่ยเขาต้องรู้สิครับเพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับซาโบได้ทำการฝาก Bible Card ไว้นะครับให้กับกลุ่มหมวกฟางเป็นที่เรียบร้อยแล้วจึงทำให้นะครับปัญหาที่ว่าซาโบนั้นจะตายเนี่ยก็เลยเป็นเรื่องนะครับที่ไม่ค่อยน่ากังวลสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าอย่างที่ผมพูดไปแล้วว่าลูฟี่นั้นอยู่ดีๆนะครับจะถอนทัพออกมาแบบประมาณบอกโมโมสุเกะว่าเอ้ยเดี๋ยวเจ้าเจ้ากันก่อนนะเดี๋ยวขอไปช่วยพี่ชายก่อนมันก็ใช่เรื่องใช่ไหมล่ะครับบวกกับว่าเหตุการณ์ในตอนนี้นะครับมันกำลังวุ่นวายกันอยู่ลูฟี่นั้นนะครับก็คงจะไม่ได้เช็ค Bible Card ด้วยแหละครับจึงทำให้นะครับการที่ว่าลูฟี่ในตอนนี้ที่อยู่ประเทศวาโนะยังไม่ไปช่วยเหลือทางด้านซาโบแป๊บอากีของเราก็ยังไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร แต่หากหลังจากจบภาควาโนะไปแล้วนะครับไม่ทางใดก็ทางหนึ่งไม่ว่าจะเป็นทางด้านข่าวเอ่ยหรือทางด้านบิเบิลการ์ดนะครับลูฟี่ก็ต้องรู้อยู่ดีนะครับเหตุการณ์แย่ๆของซาโบและแน่นอนแหละครับว่าหากลูฟี่นั้นนะครับออกมาจากประเทศวาโนะแล้วได้ข่าวนะครับเกี่ยวกับข่าวร้ายๆของซาโบเนี่ยทางด้านลูฟี่ของเรานะครับต้องรีบเช็คนะครับทางด้านบิเบิลการ์ดในทันทีซึ่งหากบิเบิลการ์ดนั้นนะครับไม่ได้แบบว่าหายไปมอดไหม้ไปนะครับมันก็หมายความว่าทางด้านซาโบยังไม่ตายลูฟี่นั้นนะครับที่ได้รับข่าวมานะครับไม่ว่าจะเป็นข่าวอะไรก็แล้วแต่ที่มันแย่ๆเกี่ยวกับซาโบเขานั้นนะครับจะต้องไปช่วยเหลือซาโบในทันทีแน่นอนเป็นเพราะว่าเขานั้นก็คงไม่อยากนะครับจะเสียพี่ชายตนเองเป็นครั้งที่สองอีกแน่อีกทั้งเหตุการณ์ต่างๆในตอนนี้นะครับมันเชื่อมโยงกันเลยแหละครับเนื่องจากว่าอาจารย์โอดาบอกว่ามันจะมีศึกนะครับที่ใหญ่กว่าประเทศวาโนะอีกจะเกิดขึ้นนะครับในภายภาคหน้านะครับซึ่งแน่นอนแหละครับว่ามันก็มีโอกาสสูงเลยนะครับที่จะเป็นศึกต่อจากนี้ไปเนื่องจากว่านะครับอย่าลืมว่าระบบเจ็ดเทพโจรสลัดที่ถูกยกเลิกไปนะครับมันทำให้นะครับคนรู้จักของลูฟี่นะครับอย่างทางด้านโบอาแฮนม็อกนะครับของลูฟี่ของเรานะครับที่พี่แกไม่เคยเรียกถูกเลยนะเอาเป็นว่านะครับทางด้านแฮนค็อกเลยเนี่ยก็คือจะต้องมีความเดือดร้อนแน่นอนนะครับจากการที่ถูกรัฐบาลโลกไล่ล่าถึงแม้ว่าเจ๊แกจะบอกว่าจะเข้ามาก็มาสิเคยกลัวที่ไหนล่ะแต่ลูฟี่ของเรานั้นก็คงอยากจะทดแทนบุญคุณนะครับก็อาจจะได้เห็นนะครับการต่อสู้ของลูฟี่นะครับที่เขานั้นจะมุ่งหน้าไปนะครับที่แมรีจัวก็เป็นไปได้นะครับบวกกับการเชื่อมโยงอีกนะครับที่ว่าทางด้านของคณะปฏิวัติในตอนนี้เนี่ยหากนะครับมีข่าวร้ายๆจริงๆนะครับเกี่ยวกับซาโบและแล้วก็ทางด้านคณะปฏิวัตินั้นก็คงจะไม่อยู่เฉยแน่นอนและมันก็คงจะเป็น timing ที่ดีสุดๆแล้วแหละครับจากการที่อาจารย์โอดะบอกอีกแล้วครับว่าวันพีซนั้นนะครับได้ก้าวขึ้นไปนะครับอยู่ในช่วงท้ายๆของเรื่องแล้วการที่คณะปฏิวัตินั้นจะเริ่มเปิดตัวนะครับว่าเขานั้นจะมีการต่อต้านกับรัฐบาลโลกยังไงมันก็คงจะเป็นช่วงนี้แหละที่เหมาะสมและการที่คณะปฏิวัตินั้นนะครับจะบุกโจมตีรัฐบาลโลกอีกหนึ่งครั้งนะครับคนนี้ก็จะเป็น timing ที่ดีสุดๆด้วยเนื่องจากว่านะครับต้องมาช่วยเหลือคนของตนเองและเป็นการจัดการนะครับทางด้านรัฐบาลโลกและเราต้องอย่าลืมนะครับว่าหลังจากที่ลูฟี่ของเรานั้นไม่ว่าจะเป็นการชนะไคโดหรือบิ๊กมัมก็ตามแต่ซึ่งพวกเราเดาได้อยู่แล้วนะครับลูฟี่ยังไงก็ต้องชนะไม่อย่างนั้นนะครับในเรื่องมันเดินต่อไม่ได้ซึ่งหลังจากนั้นไปนะครับขั้วอำนาจของโลกนั้นนะครับมันก็จะแบบสลายไปก่อนหน้าเนี่ยขั้วอำนาจหลักๆนะครับก็จะมีเจ็ดเทพใช่ไหมมีสี่จักรพรรดิมีรัฐบาลโลกแต่เมื่อนะครับเจ็ดเทพโจรสลัดโดนยกเลิกไปแล้วทางด้านนะครับสี่จักรพรรดิเนี่ยโดนหายไปนะครับไม่ว่าจะหนึ่งหรือว่าสองก็ตามทีจึงทำให้สมดุลของโลกในตอนนี้นะครับมันก็ขาดความสมดุลเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งคณะปฏิวัตินั้นที่ถูกก่อตั้งขึ้นมานะครับเพื่อเป็นศัตรูกับเผ่ามังกรฟ้าซึ่งมันก็จะชิ่งมานะครับกับการเป็นศัตรูกับรัฐบาลโลกแล้วด้วยแล้วก็นะครับจึงทำให้สถานการณ์ในตอนนี้นะครับทางด้านคณะปฏิวัติก็คงจะต้องรีบในการโจมตีรัฐบาลโลกนะครับเพื่อลดอำนาจของรัฐบาลโลกลงไปไม่อย่างนั้นนะครับรัฐบาลโลกในตอนนี้นะครับก็คงจะมีอำนาจนะครับที่มันสูงที่สุดแล้วในโลกวันพีชเนื่องจากว่านะครับไม่ว่าจะเป็นเจ็ดเทพที่สลายไปเอ่ยหรือสี่จักรพรรดินั้นที่มันจะต้องมีหายจากไปอีกและอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่มันค่อนข้างน่าสนใจเลยนะครับก็คือทางด้านของหนวดดำที่เขานะครับก็ทำการพูดเลยแหละครับว่าเขานั้นจะไม่เฝ้ารอดูนะครับให้ทหารเรือนั้นจัดการอะไรพวกนี้อีกแล้วเขานั้นนะครับจะรีบออกเดินเรือซึ่งมันก็แปลง่ายๆตรงตัวเลยแหละครับว่าทางด้านหนวดดำนั้นคงจะมีแผนอะไรสักอย่างหนึ่งและการที่เขาเคลื่อนไหวแบบนี้ ก็มักจะมีความบรรลัยขึ้นมาทุกทีเลยนะครับจึงทำให้สถานการณ์ในตอนนี้อาจจะเกิดศึกครั้งใหญ่ในหนหน้านะครับก็เป็นไปได้แน่นอนอีกทั้งในภาควาโนะแห่งนี้นะครับมีการปูมาแหละครับเรื่องตระกูลดีนะครับซึ่งก็น่าจะมีการเฉลยเกี่ยวกับว่าตระกูลดีนั้นมีเจตจำนงอย่างไรมีที่มาที่ไปอย่างไรนะครับในภาคนี้ก็เป็นไปได้ค่อนข้างสูงเลยจึงอาจจะทำให้นะครับการที่ลูฟี่นั้นไปช่วยซาโบอาจจะทำให้เขานะครับมีความเกี่ยวข้องหรือเชื่อมโยงกับตระกูลดีขึ้นไปอีกเนื่องจากว่านะครับอาจจะเป็นการสั่นคลอนนะครับอำนาจของรัฐบาลโลกหรือทางด้านนะครับของเผ่ามังกรฟ้าซึ่งก็แน่นอนแหละครับว่าที่ผมพูดมาทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นข้อมูลในเรื่องหมดเลยนะครับที่มีการเปิดเผยมานะครับว่าตอนนี้ใครกำลังเคลื่อนไหวยังไงกันบ้างแล้วทุกคนนะครับก็ลองเอาไปคิดวิเคราะห์กันดูนะครับว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับเหมือนเดิมนะที่ผมอยากให้ทุกคนทำก็คือลองคอมเมนต์มาข้างล่างนี้แหละครับคิดว่านะครับในศึกหน้าหลังจากภาควาโนะแห่งนี้นะครับจะเป็นศึกนะครับที่ทางด้านลูฟี่ของเรานั้นจะไปช่วยเหลือซาโบเลยหรือไม่หรือว่านะครับเขาอาจจะไม่ได้ไปช่วยเหลือก็ได้นะเพราะบางทีแล้วนะครับเหตุการณ์ของซาโบนั้นนะครับอาจจะเป็นเหตุการณ์นะครับที่มันไม่ได้มีอะไรเลยผลปรากฏว่าซาโบนั้นปรากฏตัวมาอีกทีนะครับในภาคหน้าของวันพีชเลยก็เป็นไปได้ซึ่งตรงนั้นนะครับก็ต้องไปเฝ้ารอรับชมนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยก็เป็นการทำขึ้นมาก็เนื่องจากว่าเป็นคลิปที่มันต่อเนื่องนะครับมาจากเหตุการณ์คลิปของซาโบก่อนหน้านี้คือไอ้เรื่องตรงเนี้ยผมไม่ได้พูดในคลิปนั้นไงก็เลยขอใส่เพิ่มเติมขึ้นมาแล้วกันเนาะแล้วก็ไหนๆแล้วก็เลยใส่ข้อมูลเพิ่มเติมขึ้นมาว่าแต่ละคนนั้นมีการเคลื่อนไหวอย่างไรกันบ้างก็อย่าลืมแล้วกันนะครับคอมเมนต์มาข้างล่างนี้แล้วกันนะครับและหวังว่ามันก็คงจะไม่มีซีรีส์ในการพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้อีกแล้วนะนอกเสียแต่ว่านะครับผมอาจจะไม่ได้พูดบางเรื่องไปแล้วก็มีคนคอมเมนต์มาแล้วมันน่าสนใจจริงๆอาจจะพูดอีกนะครับแต่ก็ไม่อยากจะทำให้มันมากกว่านี้แล้วทำประมาณ หนึ่งถึงสองถึงสาม คลิปพอนะครับที่มันเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะเบื่อเอานะโอเคแล้วกันฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณด้วยและคุณคิดว่านะครับลูฟี่ของเรานั้นจะสามารถไปช่วยเหลือซาโบได้หรือไม่ก็ลองคอมเมนต์มาละกันไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage หรือ YouTube ก็ได้นะครับรับชมสองช่องทางเลยสำหรับวันนี้ไปแล้วขอขอบพระคุณครับ